hyundai H1 ELlTE ครับ นี่มาเปลี่ยนหม้อพักนี่ป้ายแดงเปลี่ยนหม้อพักครับ แล้วก็ใส่ตัวเก็บเสียงหม้อเก็บเสียงผมตัวหนึ่ง จะมีหม้อพักเก็บเสียงครับ นี่ครับหม้อพักเก็บเสียงของผมลูกกลมครับลูกกลมเล็ก ประมาณ4 นิ้วตัวนี้เก็บเสียงครับ เป็นฮุนไดตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ครับผม นี่หม้อพัก สูตรของมหาอวยสูตรใหม่ครับ2 เสียงครับ รอบมาเสียงจะเพิ่มเสียงโดยอัตโนมัติครับนี่เป็นเกียร์ออโต้ของ hyundai H1 ELlTE นี่ครับ2 ตัวครับหม้อพักสูตรใหม่สำหรับเกียร์ออโต้รถครอบครัวครับ เดินใหม่ เดี๋ยวผมจะไปลองกันครับ ขอฟังเสียงหน่อยครับขอฟังเสียงหน่อย ขอฟังเสียงหน่อยป๋านี่ป๋าจัดให้ครับ นี่ครับ นี่เร่งเต็มที่แล้วครับเนี่ย นี่ครับ นี่เร่งเต็มที่เสียงไม่ดังครับ เสียงเงียบ โอเคทีนี้เหลือจะไปลองครับ เอาไม่ออกเอาไม่ออกเดี๋ยวไปลองกัน hyundai H1 ELlTE ตัวนี้ใหม่ป้ายแดงครับป๋ามาจากกรุงเทพใส่ไปครั้งก่อนก็นิสสันเลยนะป๋า ใส่ไปแล้วตัว
นาวาร่า
นาวาร่าเนี่ยป๋ามาใช้บริการครั้งที่2เอาฮุนไดมาทำช่วยมาทำครับ
ตัวนาวาร่ายกสูง ไฟเบอร์ยกสูง
ครับเนี่ยป๋ามาใส่ไปแล้วคันนาวาร่าอันนี้คันที่2ครับ มาจากกรุงเทพครับผม เอาไม้ออก เดี๋ยวไปลองกันครับ จะได้รู้ว่าหม้อพักมหาอวยกับฮุนไดจะเอาอยู่ไหมครับ เดี๋ยวเอาไม่ออก เนะ โอ้ลูกพี่ขวดลูกพี่ขวด เอาไม้ออกไม้ออกถอยหลังนิดนึง โอเคลงมาก่อนลงมาเรื่อยๆตรงๆมาครับ ลงมาเรื่อย มาเรื่อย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  เดี๋ยวผมไปนั่งด้วย โอ้รถนะ เดี๋ยวผมเลื่อนหน่อยเป็นไรวะ
ไม่ไรไม่ไรเข้ามา
โอเคไปกับป๋าแล้วครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ใช้ได้เลยครับเร่งไม่ มันเร่งมาดีมาไวเลยครับ เหยียบปุ๊บเป็นมาเลยครับ
น่าเชิดเลย ความรู้สึกแตกต่างเป็นไงบ้างปะ
ก็มันดีขึ้นครับ มันเหยียบแล้วมันมาเลย มันไม่อืด เหยียบปุ๊บมาเลย
นี่ครับ ฮุนได
H1 Elite
นี่คันที่สองของป๋าป้ายแดงเลยมาหา
ใช่
มาใช้บริการหม้อพักมหาอ่วยครับ
ใช่ครับ
นี่บึ่งมาจากกรุงเทพเลยกลัวไม่ทัน <laughs> มีเวลาจำกัด
เดี๋ยวติดโควิด
<laughs> เดี๋ยว
ติดเวลา
ติดเวลาโควิด นี่ครับป๋าแต่ก็พุ่งพุดพุดพุดเลยครับรถ โอเคเลยเนี่ย โอ้น่าเชื่อเลย เดี๋ยวต้องลองยาวๆก่อนนะ
ได้ครับ
เดี๋ยวผมจะดูว่า เดี๋ยวผม
ยาวๆดู ขากลับนี่น่าจะโล่งกว่ามั้งเนี่ย
ครับเดี๋ยวเราไปทางยาวเลยก็ได้ จะดู
สุดทาง กลับรถเลยนะ
กลับนี่ก็ได้ครับ
กลับตรงนี้นะ
ครับ เกียร์มันต่อได้ดีไหม
ก็ลื่นดีครับ ใช้ได้ไหมครับ
นะ
ใช้ได้ครับ
ใช้ได้เนี่ยเสียงมันเงียบด้วยเรื่อง
ลื่นดี เสียงไม่ดัง ถึงละ เหยียบแป๊บเดียวถึงละ
อืม
หายเหลืองแล้วนี่ ขาวขึ้นมะเนี่ย
เออ คือ ก็นิดหน่อยมั้งคะ
พี่จะรอดูพวกเราอ่ะ วันงานโรงเรียนนะ
แข่งกันไว้แล้วแข่งกันไว้แล้ว เอามาใส่จะว่านะ แล้วที่ยกผู้เองนะ ยกผู้แล้วก็สันสวัสดีเราเธอเสาเลยนะ
ใส่
กดนี่นะ อยู่ทางไง
อ่ะกดมองไหน กดอันนี้บ่ ข้างบนบ่
เออก็คงบนมันที่ทำงานเนี่ย
เออ
เราสันสวัสดีกดเลย คุณใดวิ่งดีแล้วก็เสียงเงียบครับไม่คล่องคล่องเก่ง เกียร์ต่อเกียร์ไหลดีครับขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ใช้บริการของมหาอ่วยครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับผม